สวัสดีค่ะ ชื่อนิตานะคะ ปัจจุบันอายุ 31 ปีค่ะตอนนี้นะคะเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ แล้วก็ตำแหน่งหัวหน้าลูกเรือค่ะ ของสายการบินต่างประเทศค่ะ ตอนนี้ก็เลยผันตัวเองมาเป็น VJ ที่แอปพลิเคชัน Bigo Live ค่ะ รายได้ต่างกันไหมหรอ ถ้าบอกว่าที่ไทยต้องบอกว่าต่างกันเยอะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่กลับมาที่ไทยอะค่ะ พี่ตายังไม่ได้บิน แล้วเราก็ได้มาทำอาชีพที่มันเป็น VJ อะค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ารายได้ที่ VJ เนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันได้เยอะขนาดนี้ รู้สึกว่าไม่เสียใจที่วันนั้นตัดสินใจมาเป็น VJ กับ Bigo Live ค่ะ พี่ตาอยากบอกทุกคนนะคะว่าพี่ตาเป็นคนหนึ่งเจ้าโควิดเนี่ยสร้างผลกระทบในสายงานอาชีพมากนะคะทำให้ณตอนนี้ไม่ได้มีบินเนี่ยมาประมาณ 1 ปีแล้ว อยากจะบอกน้องๆค่ะว่ามันต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ พี่นิตาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมย่อท้อต่องานที่เราทำอะค่ะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ลองดูในงานสิ่งที่แปลกใหม่ งานสิ่งที่น้องๆไม่เคยทำมาก่อนเป็นงานที่ท้าทายอะไรเงี้ยค่ะ ลองก้าวออกมาจาก comfort zone แล้วน้องๆจะรู้ว่าผลที่ได้รับกลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
Bigo Bigo.